การ
สุโขทัยจ้า
สุโขทัยก็นี่
กาฬสินธุ์
อ้าวสุโขทัยก็ฟังหมอลำเป็น
เขาเป็นคนไทย
ก็บอกว่ามวนเนาะ
แต่ทำไมดูหมอล
เออ
วงแรกที่เบิ้งวงเลยครับ
ำเขาก็เลยอยากพิสูจน์ว่า เอ้าทำไมพวกนี้มันชอบ
เออ
ถามว่ามันฟังรู้เรื่องไหมรอให้เขากลับไปก่อนจะ
ย่านย่านไปตำเขาอะนะ
ย่านไปชน
ย่านไปตำเขาว่าเป็นยังไงเขากับ
คนนี้จังหวัดไหน
บึงกาฬ
คนนี้ล่ะ
บึงกาฬ
สุโขทัยจ้า
สุโขทัยก็นี่
กาฬสินธุ์
อ้าวสุโขทัยก็ฟังหมอลำเป็น
อ๋อโมพามาเนาะ
สัมภาษณ์ไปลงเพจดูเออสัมภาษณ์ไปลง
ไปอยู่ไหนมา
เพจดูแมน
ที่ได้สนใจวัฒนธรรมอีสาน
แมนเขาเป็นคนไทย
ก็บอกว่ามวนเนาะ
แต่ทำไมดูหมอล
เอออ่ะมวน
ไป
อยู่กับคนอีสานเยอะค่ะ
อ๋อ
อยู่กับโซนอีสานเยอะ
มาอยู่
ตอนนี้หนูก็พูดอีสานได้ด้วยค่ะ
มาอยู่นี่เป็นจำนวนมาก
สิบปี
สาวโรงงานเนาะอีสานเยอะ
อีสานเยอะก็เลยพูดอีสานเลยค่ะ
วงแรกวงแรกที่เบิ้งวงเลยครับหมอลำ
เราไปดูอะไรวะเสียงอี
เสียงอีสานที่ไหน
บอวิน
มาจากชลบุรีไปวอวินเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผู้นำทีมงานป่ะเนี่ย
บอค่ะ
คนนี้ค่ะ
คนนี้
ไม่
คนนี้ผู้นำ
เหมือนกับว่า เขาเป็นคนไทยใช่ไหม
ใช่
แล้วทำงานอยู่กับคนอีสานเนี่ยมาหลายปี
มันก็เลยเว้าลาวจ้อยๆเลย
ใช่เหมือนกับว่า เขาอะ
อู้ลาวเลยจ้า
อู้ลาวเลยจ้า
จ้า
คนอีสานพยายามซึมซับเออใช่พยายามซึมซับความเป็นอีสานให้เขา
อ๋อ
เขาก็เลยอยากพิสูจน์ว่า เอ้าทำไมพวกนี้มันชอบ
เออ
เป็นงานแรกที่พาไปที่หมอลำคณะเสียงอีสานเล่นอยู่ที่หนองก้างปลาบ่อวินชลบุรี
เออ โอ้
พาไปครั้งแรกเลย
ครั้งที่สองคือ
แม่ครั้งแรกม่วนบ่
บวแดงบวแดงบวแดง
แล้วมันความรู้สึกมันเป็นยังไง
ประทับใจอหย่างที่สุด
ประทับใจปะ
เสียงดนตรี
เสียงดนตรี
ใช่ค่ะ
ถามว่ามันฟังรู้เรื่องไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่ามันมวน
แต่ว่ามันชอบเออเนี่ย
อืมสุดยอดนี่มันเป็นเสน่ห์ของอีสานเลยนะ
แมน
ดนตรีมันห่าวเนาะ
ห่าวเนาะ
มันม่วนแต่ว่าฟังบ่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่อง แต่มันเต้นได้ เออ
มันซึมซับค่ะสิบ
ใช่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 
จากอยู่ชลบุรี
อืมเพราะว่าดนตรีอีสานนี่สิไปทั่วโลกเลยแต่เบิ่งที่สามารถออกต่างประเทศไปทั่วทั่วโลกได้เลย เพราะว่าดนตรีอีสานเนี่ยทั้งมวลทั้งมันได้อรรถรสมาก เคยเห็นฝรั่งเต้นอาหารบ่
บัว
บ่เหลือ
บ่เคยเห็น
<laughs> บ่เคยเห็นอีหลี
บ่เคยค่ะ
โอเคบ่เป็นหยังโอเคโอเคขอบคุณหลายๆแล้วครับรออันส่งผู้อันผู้เบาเดี๋ยว
ไม่คือ
บ่เห็นจังเทื่อเนอะ
เนี่ยเป็นคนขับรถ
ลง
คนขับรถมา
แล้วเมา
เอาเอารถเมาเลยแปลงไหนไปสิ
ก็เลยรอให้เขากลับไปก่อนจะ
ย่านย่านไปตำเขาอะนะ
ย่านไปชน
ย่านไปตำเขาว่าเป็นยังไงเขากลับไปก่อน
ก็เลยรอให้เขากลับไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ก็กระดึกจ้า
อยู่อมตะนครนี่ล่ะสาวโรงงานสาวโรงงานค่ะ
อ่าไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมไปกดติดตามมันเพจทีมงานบ่าวหมอลำคนโก้เด้อ
บ่าวหมอลำคนโก้
ครับโอเคครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
อุ้ยหมาหมาหมา